อืมหยัง เฮ็ดหยังกันวะ ฮะ เชิญคุณนาย เอิ้นคุณนายไปใส่บาตรเร็วๆโอ้ย <laughs> มาเชิญคุณนายไปใส่บาตรคุณนายไปบ่ ฮะ คุณนายสิไปใส่บาตรบ่นี่ โอ้ยจับเขาบายเขา หืม เฮ้ยคุณนาย ผมมาชวนคุณนายไปใส่บาตรนะคะ เบิ่ง นอนเซยอยู่ เด็กๆนะคะอยากไปใส่บาตรกันยามเช้าๆนะคะ เอ้ยถามเขาถามเบิ้งถามเบิ้งไปบ่ไปบ่ ผู้ใดสิไปแน่ยกมือขึ้น นอนเสืออยู่ ไปใส่นั่น มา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  ลุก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  หายอย่าง เดินมาเด้อ
มามามา มาตัง
ไป มาพี่
มาพี่พี่
เดินมาเด้อมาเด้อเขาจะไปแล้วมาเด้อ แน่ไปเอาถุงทานเมมาลิน
พี่พี่มามากล้วยแล้วนี่
ตังมาพี่ตังมาพี่ ไปแล้วคุณ กินกล้วยเร็ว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  ไปคุณนาย เช้าเช้านะคะเด็กๆ ไปแล้วเป็นขบวนเลยพี่น้อง ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ ยามเช้าๆกับเด็กๆนะคะสีมี โชคเอ้ย โชคมาพี่มาพี่ อย่าไปแวไกลเพิ่นเด้อ <laughs> เราใส่บาตรนะคะ ยามเช้าเช้า พระอาจารย์มาแล้ว เอากระตา แล้วแล้วไป มาถึงก็หาหมองเล่นนะโลดเนาะ มันโลกโลกอยู่ เอ้ย เบิ่งเบิ่ง ไอ้ มามามา ไอ้ <laughs> ขาหลังอีกขาหลังอีก โอ้ยไงงงอยู่พี่น้อง จากหยังเป็นนี่หยัง เบิ่ง เบิ่งวะเบิ่งวะ เอ้ย ฮะ ไอ้ สร้างติดโลสร้างติดโล แม่นบ่นี่ <laughs> สร้างติดโล เช้าเช้านะคะเอออย่าเวียงเด้อ วือมานี่ล่มเลยได้ข่อย ไปใส่จะไปใส่
ไปก่อน เอา เอาก่อน
อ๋อ
เอา
นี่บอกกันค่อยๆอีก
เอาก่อน เอาก่อน เอา เอาเอา เอาก่อน เอา เอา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 
ไงงงเลย อ่อนพอ เออพ่อใหญ่อุดมีหยังให้กิน อ่อนพอแล้วลูกสาว หืม
มามา
อ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ย เฮ้ย
เอาคนสบายมึงละ
ฮะ
สบายมึง
เอามุงนี้เลยนะ <laughs> อันเรียนแล้วล่ะ ไงงงไงงงไงงง
เอาลง เอาลง เอาลงเอาลงพอ เอานี่ละ
<laughs>
เอา
รอถ่าใส่บาตร เออ
เอานี่ละ
<laughs> เอานี่แหละ
ท่าสวยเว้ยท่าสวย
<laughs>
สวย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 
ท่าสวยท่าสวย เอา
ได้ที่เหมาะมากเลย
เก็บ บนบน ลง ลง
ได้ที่เหมาะมากเลยอุ้มเนี้ย อ่ะหลับคอนะ
เอาเนี่ย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวา
ทนาสีลิสเนจาวุธาปจายโนจาตาโรธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ
ดูดิดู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  ดูดิทำตัวดูดิ
ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ เฮ้ยเฮ้ย หันหันผู้ใดเอิ่นแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงแล้ว